ในปัจจุบันค่ะ รถยนต์มีมากมายหลากหลายเครื่องยนต์ให้คุณเลือกใช้นะคะ และในส่วนของระบบไฮบริดก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่ผู้คนเลือกใช้กันหลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งการทำงานของระบบไฮบริดนะคะ เป็นการทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์นั่นเอง ตามหลักการตัวระบบไฮบริดเนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แต่เป็นแค่ลูกครึ่ง ไม่ได้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ค่ะ ซึ่งในบางท่านอาจจะพบปัญหานะคะ แบตเตอรี่เสื่อมก่อนเวลาอันควรค่ะ วันนี้ค่ะ Eaton Trick ของเรามี trick ดีๆ มาแนะนำนะคะ ให้คุณถนอมแบตเตอรี่ไฮบริดได้ใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้นมาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับเมษาค่ะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะอีตันสาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้คุณอยู่กับ Eaton Trick นะคะ เรามี trick ดีๆในการดูแลนะคะ แบตเตอรี่ไฮบริดให้มีอายุการใช้งานยาวนานยิ่งขึ้น มีง่ายๆค่ะ แค่ 3 ข้อเองมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ สำหรับข้อแรกค่ะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณปรับเข้าเกียร์ในขณะจอดรถชั่วคราวนะคะ อย่างเช่นตอนติดไฟแดงหรือว่าจอดรับคนนะคะ Eaton Trick ของเราแนะนำค่ะ ให้คุณงดใส่เกียร์ N หรือเกียร์ว่าง เพราะว่าจะทำให้แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยไม่ทำการชาร์จไฟ ระบบจะขึ้นฟ้องเป็นสัญญาณตัวสีส้มค่ะ ซึ่งจะทำให้แบตเตอรี่เกิดการเสื่อมเร็วกว่าปกตินั่นเอง ในขณะที่จอดรถชั่วคราวเนี่ยให้คุณเข้าไปเลยค่ะ เกียร์ P หรือเกียร์ D นะคะ พร้อมกับเหยียบเบรกควบคู่ไปด้วยค่ะ ในลักษณะนี้ค่ะจะทำให้ยืดระยะการใช้งานของแบตเตอรี่ได้ค่ะ แต่ในกรณีที่กลัวว่าเข้าเกียร์ P แล้วนะคะ จะเกิดอันตรายนะคะ เพราะว่าประตูรถเนี่ยจะปลดล็อกโดยอัตโนมัตินะคะ สามารถเข้ามาที่ศูนย์บริการของอีตันเพื่อตั้งค่าระบบให้ได้ด้วยนะคะสำหรับข้อ 2 ค่ะ เชื่อว่าหลายท่านมักจะนำสิ่งของมาเก็บไว้ในช่องนี้ใช่ไหมคะ ไม่ควรทำเลยนะคะ อยากจะบอกว่าถึงจะเป็นช่องสำหรับใส่ของก็จริงค่ะ แต่คุณสังเกตไหมคะว่ามันจะมีขอบกั้นตรงนี้เนี่ยเราไม่ควรที่จะใส่ของ เนื่องจากการที่จะใส่ของไว้ในจุดนี้มากๆเนี่ยมันจะบังจุดกรองระบายอากาศความร้อนของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดซึ่งอยู่บริเวณใต้เบาะแถวหน้าของทั้งสองข้างเลย อาจจะเกิดให้แบตเตอรี่เกิดความร้อนนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมสภาพเร็วกว่าเวลาอันควรอีกด้วยค่ะและข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 3 นะคะ สถานการณ์แบบนี้ค่ะ คนใช้รถน้อยลง เราเองก็ใช้รถกันน้อยลงนะคะ ไม่ค่อยได้เดินทางกันไปไหนค่ะ ในกรณีที่ไม่ได้ใช้รถนานเกินจาก 1 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ ควรสตาร์ทรถทิ้งไว้สัก 5-10 นาที เพื่อให้ไดชาร์จเนี่ยได้ชาร์จไฟเข้าไปในตัวแบตเตอรี่ ซึ่งจะยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ไปได้อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 3 วิธีง่ายๆนะคะ ที่คุณสามารถดูแลแบตเตอรี่ไฮบริดได้ด้วยตนเองนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะยังช่วยประหยัดนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ที่มีราคาสูงให้คุณได้อีกด้วยค่ะ และสำหรับท่านใดค่ะที่พบปัญหานะคะ หน้าจอรถของท่านเกิดแจ้งเตือนระบบเกี่ยวกับไฮบริดนะคะ หรือปัญหาอื่นๆ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้ฟรีค่ะ ที่อีตันของเรานะคะ หรือว่าจะนำรถเข้ามาซ่อมบำรุง เช็คระยะซ่อมสีและตัวถังค่ะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่หมายเลขโทร 027211222 ต่อ 120 ค่ะ รวมไปถึงบริการอีตันออนไซต์ค่ะ ให้บริการรับส่งรถของคุณจนถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ให้เราดูแลรถยนต์ของคุณนะคะ อีตันครบจบที่เดียวเรื่องรถยนต์ค่ะ ให้การดูแลด้วยช่างผู้ชำนาญการที่ดูแลมาแล้วกว่า 100,000 เคส เราจะดูแลรถยนต์ของคุณค่ะ เหมือนรถยนต์ของคนในครอบครัวเรา นอกจากนี้ค่ะ เรายังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง อีตัน Family Care สามารถเรียกใช้บริการได้ที่ 027899998 กด 0 นะคะ และอย่าลืมค่ะ กดติดตามนะคะ ข่าวสารข้อมูลต่างๆของอีตันได้ทางช่องทางออนไลน์ค่ะ Facebook IG Line และ YouTube Search ETON Group ได้เลยค่ะสำหรับคลิปหน้าค่ะ Eton Trick จะมีอะไรดีๆมาฝากกัน อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ